แชร์ trick การใช้น้อง Glow ยังไงให้ผิวสวยแล้วแบบผิวหน้าทนทั้งวันนะคะ คือน้องเป็น brightening and illuminating คือจะแค่ปรับสีผิวให้มีความสม่ำเสมอกระจ่างใสขึ้น แต่ไม่ได้ปกปิดใดๆนะทุกคน วิธีจริงๆ ก็คือลงเป็น base layer บางๆ แบบนี้นะคะ ลงไปแล้วชีก็จะแบบปรับสีผิวเราให้สม่ำเสมอแล้วก็ดูเรียบเนียนมากขึ้นใช่ไหมปกปิดอะไรเห็นไหมรอยแดงรอยสิวก็ยังอยู่ ก็สามารถใช้รองพื้น cushion อะไรใด ๆ ที่แกใช้อยู่ได้เลย อันนี้ใช้ปึ้ง เห็นไหมงานผิวมันจะมีความแบบดูสุขภาพดีแบบงงๆอะใครที่มีรอยสิวรอยแดงแบบนี้ให้ใช้คอนซีลเลอร์ อันนี้ก็ใช้เป็นของ Glow เหมือนกันที่เป็นสีใหม่ คือเขาอะปรับสีมาให้มีความใช้ง่ายกับผิวสาวเอเชียมากขึ้น ใช้เป็นสี sand นะคะกบลงไปตรงที่เราต้องการปกปิดไม่ล่างนะแกก็คือใช้วิธีกดๆเอา เนื้อดีมากเลยอะไม่แห้งแล้วก็ไม่ตกร่องด้วย เนี่ยมันเป็นผิวแบบมากๆ สีสว่างอันนี้นะคะ มาลงใต้ตานะทุกคน ปรับให้ใต้ตาดูสดชื่นสดใสขึ้นทันทีเลยอะเนื้อแบบชุ่มชื้นยืดหยุ่นไม่แห้ง ใช้ได้กับทั้งใต้ตาแล้วก็รอยสิวเลยแต่งหน้าเสร็จแล้ว และนี่ก็คืองานผิวของ Glow ที่ทุกคนควรไปลองมากๆ คืองานผิวเลิศมากเหมือนช่างแต่งหน้ามาแต่งให้เอง